แล้วแต่บ้านคนแก่คนเฒ่าในหมู่บ้านเขาก็ได้มารับชมรับฟังสนุกสนานกันใช่ไหม โพสด่าเฮ้าวันนี้บ่มีใครเห็นด้วยนะผมคือได้บูเขาด่าเพื่อนวันนี้เพื่อนไปลบโพสออกอยากหัว วันนี้ตอนนี้เพื่อนก็ขอโทษขอพูดเขาไปละเพื่อนก็ว่าเพื่อนให้เหตุผลมาหมาเพื่อนมันเฮาแล้วเพื่อนบ้านเพื่อนนั่น ลุ่มด่าเพื่อนอ่ะทีนี้ต้องคิดแล้วไหมว่าเพื่อนบ้านทำไมไม่ด่าฉัน เพื่อนบ้านคือบ่ด่าอันว่าฉันเสียงดังคือไปด่าบ้านเธอผู้เดียว นึกออกป่าว่าบ้านหลังคาเลื่อนในโครงการเป็นร้อยๆหลังนี่เขาคือบ่โพสด่าฉันเขาคือโพสเขาคือมาเมียนด่าเธอเพราะว่าเธอเป็นแบบนี้ไง
มาบ้านเธอคือเขาอยู่ผู้เดียว
กระจังว่านั่นบ้านอื่นเขามีหมาแต่เขาก็บ่เป็นอย่างนะ ไม่แพ้เขาขางเพื่อนเพื่อนก็เลย ลบโพสก็เด็กบู โพสไว้บันหยังว่าน ศูนย์
ตัวไหน
แต่ก็ให้อภัยกันแล้วนะอันนี้จบแล้วไม่ต้องไปตามหาใครนะพูดถึงว่าให้อภัยแล้วก็คือเขาก็ขอโทษแล้ว ก็ เขาขอโทษแล้วล่ะเขาเคยคุยกันดีล่ะว่าต่อไปนี้ถ้ามีอะไรก็บอกกันได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วการทำอะไรมันมีการขออนุญาตทุกอย่างซึ่งถ้าคุณไม่โอเคคุณต้องไปร้องเรียนทางศูนย์ดำรงธรรมหรือว่าอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับทางรัฐบาลที่เขาจะจัดการกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้อะไรเงี้ย
เพราะว่าจะจัดอีกหลายงานอยู่
อีกหลายงานอยู่ก็บอกแล้วว่าอีกหลายงานแต่ฉันทำไม่ได้ทำเพื่อเอื้อประโยชน์ส่วนตัวหนึ่งนะครับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็คนในชุมชนเขามีการได้รับฝากจอดรถกันเพียบไปหมดเลยซึ่งเกิดรายได้กับ อุ้ยจากบ้านประมาณ 5-6 หลังอยู่นะที่เขาได้เงินค่าเก็บรถนะแม่เนาะที่เขาตีได้ว่าฝากรถราคา60 บาท นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น แต่ผมก็เลยว่าผมไม่อยากออกสื่อผมไม่อยากทะเลาะนะเห็นว่าเป็นคนอีสานเดียวกันเป็นคนตำบลเดียวกันให้อภัยแต่ว่าครั้งหน้าถ้ามีอะไรก็คุยกันดีๆอย่ามาโพสต์แบบนี้เพราะว่า หนึ่งแหละเมื่อคืนนี้ก็ไป หนึ่งเนาะผู้เฒ่าก็มีความสุขบ้านเมืองมันก็มีชีวิตชีวาขึ้นผมไม่ได้มาจากคอนเสิร์ตทุกๆวันวันละ3 ครั้งแต่มันเพิ่งเป็นครั้งแรกนะซ้ำเพราะที่ผ่านมามีแต่งานกลางวันหมดกลางวันสุกกับสิบเหตุงานตีสุกกับสิมาลำค้านแต่กลางเว้นอยู่นี่ตีไม่บอกเขาก็บอกว่าแต่ว่า ถ้าบ้านในเมืองอ่ะคือไทยบ้านเขาก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็มาหมดกันหมดหมู่บ้านแหละทั้งผู้นำชุมชนทั้งผู้นำต่างๆที่เห็นว่าเขาก็เห็นด้วยและยินดีหมด ถูกต้องไหมล่ะเพราะเราก็ไปขออนุญาตเขาเราก็ไป เขาเรียกว่า มีการบอกกล่าวแล้วก็ทุกคนกับมาสนับสนุนน้ำกันสินะ
แต่ของเพิ่นว่าไงกัน
แล้วก็หาเงินเขาวัดหาเงินเขาวัดเมื่อคืนนี่ก็หมื่นกว่าบาทอยู่ได้ภาษาย่างอันยังเกินแพงเงินหนังในหมื่นกว่าบาท
แอร์กันร้อน
แต่กูมาอยู่ที่หลังกับจริงอยู่แต่ว่ากูสั่งประโยชน์ในชุมชนแหม่จะไปจังได๋สนะ ขันเจ้าของมาอยู่ก่อนเจ้าของไม่ได้สั่งประโยชน์เจ้าของต้องเงียบบ่หรือจังได บ่ได้มาจากซุมือ
ขนาดจะไม่พูดอันนี้
แต่บ่ดอกซื้อผู้ใด แต่ว่าเขานั่นโอ้ย บักอีเจฟินแลนด์อย่างอีเจฟินแลนด์ มันมักมวนหมอลำคนเดียวใครใครสิมวนน้ำมึง อันนั้นอันนี้บอกไปทั่วแล้วบัดนี้บักปอบพนักไทย แต่ลงชื่อแต่ว่ามีชื่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชัดเจนแบบโอ้เป็นชื่อเป็นคำเลยนะ
พอเราพูดถึงศาลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะก็แบบไม่อยากให้ขึ้นลงขึ้นศาล
โอ้ยถ้าฉันขึ้นศาลแล้วก็จะบอกเลยพรบคอมพิวเตอร์ชัดเจนแม่
ใช่
คำว่าบอกปอบ สร้างความเสียหายอย่างไรตีแผ่ขยายความออกมาเป็นคำแปลว่าอะไร คุณใส่ร้ายฉันว่าฉันเป็นปอบ นั่นคือคุณผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้ว
หมวดโจนะ
ฉันไม่เป็นปอบแล้วที่คุณพูดที่คุณกล่าวหามาข้างต้นผู้พิพากษาว่าอย่างไร ถูกต้องเพราะเขาเป็นคนเขาไม่เป็นปอบ คดีจบที่เดือนผ่อนเดือนละ500กูเมื่อย อะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อยอยู่
ก็ได้หลายแท้ เสียค่ารถบ่นี่
ฟ้อง200,000
ค่าทนายบอก
จำเลยสามารถผ่อนได้เดือนละ500โอ้เรากูจะไปฟ้องให้ยังไงนี่
ด่ามาด่ากลับเนี่ยเลิศแล้ว
บ้านหนึ่งก็จะมีคนผู้หนึ่งคอยบอกแค่อยู่พี่น้องเราจะสิเป็นอย่างแต่ว่าเหมือนนางก็ขอโทษนะครับผมขอโทษผมหมาผมมันเห่า เอาหมาเห่าก็คือบอกโทรมาบอก
คือบ่บอกหมา
คือบ
เอา
อกมาป่ะได้ไม่บอกมาเลยขี้ไม่ใช่มาบ้านพี่บอกเสียงผมในเด้อพอดีบ้านผมมีน้องหมามานี่แต่ว่า
ออกไปอยู่ในเงี้ยนอนจัดการก็หมา
จาก บ้านเรานั่นจากบ้านเรามางานเป็นเกือบโลกนึงเลย แล้วลำโพงกับหัน
คือว่าออกมาเข้าไปในบ้านเราเป็นประตูบ้านแน่นๆด้วยไง พี่หลีก็ว่าได้ยินเสียงแบบไปในหมองนั้นหมองนี้ก็ว่า
เบิดโครงการนั่นบ้าให้เพื่อนมาเพื่อนเฮา
จัดการให้ได้
แล้วโครงการคือบ่จมเราเสียงดังโครงการคือบอกว่าอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวหมาบ้านนั้นจะเห่าบอกเด้เขาว่าบ้านเพื่อนหมาเห่าเขาว่าสินะแสดงว่าคุณควบคุมหมาคุณไม่ได้หมามันเห่าทำยังไงดีในระหว่างนี้เขามีงานอุตสาหเอาขนมให้มันกินสิหรือพาน้องเข้ามาในบ้านที่แบบว่า ทำกิจกรรมให้มันแบบว่าแก้ปัญหากันไปก่อนเสียปัญหาที่มันเกิดปัญหาที่แก้ได้จากเราก่อนเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคนที่มีภูมิปัญญาในการใช้ชีวิต ถ้าไปนั่งโพสอย่างนั้นนะโอ้ยตัดทางมันจะตัดทางมาหากินตัวเองไม่ใช่หรอก ไปมีเรื่องกับคนนี่ไม่ขอยไปอยากมีเรื่องคนเลยพี่น้องขอยยิงไปอยู่กับชุมชนเนี่ยขอยอยากมาเป็นมิตรกับทุกๆคน เฮ็ดบุญน้ำบัดน้ำว่าให้คนหักให้คนหยังบ่งานขอยเซียน บ่งานขอยซี ตุ่มถ้ามาเมื่อมากินเขากินน้ำดี เนี่ยคุณบอกว่าฉันเสียงดังเนี่ยคุณสามารถทำโรงทานให้คนมากินแบบนี้ได้ไหมให้คนในชุมชนได้อิ่มท้องแบบนี้ได้ไหมก่อน ถ้าคุณทำได้ดีกว่าฉันฉันก็จะกราบและยอเท้าคุณขึ้นถวายหัว ตัวบอซึ่งมันก็สิดังอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้ฮอดตี 5ตี 6ส่วนจะขึ้นมาใหม่ส่วนจะขึ้นบ้านใหม่ส่วนสิบ่ มาเธอสิบ่ได้ไปบ้านพักเขาจะล่าก่อนตีบ้านพักมาก่อนตี อะไรแบบเนี้ย
มันมีอยู่ในระเบียบอยู่แล้ว ขอการใช้เสียงอ่ะ
ใช่ก็เขาก็ตำรวจอนุญาตอ่ะเขาการคุณต้องไปบอกตำรวจนะว่า ตำรวจมึงเกินอนุญาตเลยแบบพยายามจากงานวะ
เขากำหนดให้
มึงก็เห็นคนมากินลงท่านอะไรวะกูอิจฉานี่มึงเฮ็ดดีกูนี่กูอิจฉาคนดีนี่กูอิจฉาคนเฮ็ดได้คนได้กินของฟรีของหยังนี่ผู้เฒ่าผู้แก่มาต่อคิวกินแล้วอย่างเนาะกิน
ว่า
เพิ่นเอาเงินมาแจกได้อย่างวะดู
โอ้อะไรอย่างเงี้ย บางอย่างก็มองข้ามไปบ้างไปเถอะ
สิทธิเสรีภาพ
สิทธิจริงๆ การจัดงานเป็นสิทธิการสิทธิส่วนบุคคลและเสรีภาพที่ประชาชนคนไทยทุกคนมีสิทธิในการจัดงาน เพราะเราได้รับใบอนุญาตจากทางราชการ จบ แต่พอเราทักไปส่วนตัวเลยขอโทษว่ะอย่าถึกฟ้องอะไรบุ ถือแล้วชัดเจนเนาะ
มืนมากเลยโน้ตติดไปหอดเนี้ยเนาะ
ไม่อยากต้องติดจะมาหาลอยอะไร เมื่อยหาลอยนะการฟ้องมันติดคุกอย่าฟ้องเลยตอนมันติดคุก มันหาลอย ผ่อนจ่าย ไทยบ้านไทยเมืองเขาเลือดว่าสั่นว่ามีหมอลำฟรีมีอัน มวลซืนได้ออกไปเต้นได้ไปยาว เมื่อคืนเลิกตี 1นะเมื่อคืนนี้เลิกตี 1จะใครเหลือเขาตี 3เนาะ บอสเป็นเพื่อนหมูโจได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่ เดี๋ยวรอเอาไว้ไลน์หน้าแล้วกันเผื่อมีสปอนเซอร์เข้าแบบ เปิดประวัติชีวิตหมูโจ มาร่วมงานกับชุมชนบ้างจะได้ไม่เป็นเกียรติดำครับ ข่อยก็ได้สอนไปแมทนึงซะ พี่การที่พี่จะมีอะไรพี่ก็โทรมาหาผมก็ได้เบอร์ผมก็มีบนหน้าเพจอยู่บริษัทผมก็มีเบอร์โทรติดต่ออยู่ว่าน้องรอบหน้าอย่างนี้อย่างนี้นะพี่ขอได้ไหมบอกกันดีๆโทษนะสู คืออยู่บ้านหลังมา6-7 ล้านอยู่ คือเป็นตะปื้อก็เถอะ อยู่บ้านเราบักเลิศบักงามเราบักงามๆนั่นนะ โอ้ โทรมา 0973171393 0971393 inbox เพจเขาค่ายเพลงโตเกียว มาพี่เฮาว่าไปที่ละ แต่ก็สังเกตอยู่นะว่า5 ทุ่มเริ่มลดเสียงแล้วเพิ่นว่า
บัตรสิบมาคุยมาดู
แต่ก็สังเกตอยู่นะว่าลดเสียง เอ้าก็สังเกตอยู่นี่
สังเกตหอนหาถุงง่ายเทียงที่เรียกว่าได้สังเกต
แต่มันก็อย่างที่บอกแหละว่าทุกอย่างเรามีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายเราก็ไม่ต้องสนหรอกแต่เราก็ไม่อยากเป็นอะไรกับใครเราก็ทักไปเคลียร์ใจกันจบแล้วแล้วก็เขาก็ขอโทษขอโพยเรา ขอยก็ทักไปแล้ว ขอโทษนะครับพี่ผมทำอะไรพี่ไม่สบายใจหรือเปล่าเขาทักแบบนี้เลย บอกคำมวลสมันเลยบรรดากับความบอกพี่เป็นไงสวัสดีครับพี่ผมจากผู้ยันฟินแลนด์นะครับผมจะมาคุยเรื่องที่พี่โพสต์เกิดอะไรผมไปสร้างความรำคาญอะไรพี่เขาว่าเห็นหรอ เปิดประวัติทุกคนในบอสทำคอนเทนต์รายการเปิดประวัติทุกคนในค่ายหน่อย ว่ามีชีวิตชีวามายังไงคืออันเนี้ยว่าจะทำหลายครั้งแล้วเป็นโครงการที่เรา ได้ร่างไว้เป็นฉบับหนึ่งแต่ว่า มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่ แต่ก็พยายามที่จะทำให้ดู วันนี้ไม่เห็นน้องสแตมเลยบอส น้องไม่ได้มางานด้วยนะครับ
ลาลา
หมวดโจก็มาแสดงละครสิ EP 20นี่ EP วันที่20นี่ EP 41นี่
19 20 ลาเลย
เขาแชร์ออกแล้วจ้าตำรวจเขามันไม่ได้ล่างง่ายแบบนั้น อ๋อเขามีเขานั่นได้อยู่ วึสได้อยู่
ด้วยอำนาจ
ขอเพลงนกเจ้าในตำนานนะครับหมู่โจ
ขอไปซ้อมก่อน
โครงการยืมก่อนจ่ายทีหลังนะครับบอสครูชินจังได้กล่าว
ได้อยู่
ยืมเอียง นั่นลาเขาก็ได้ว่าเขาก็ได้สอนไปหนึ่งแมท
เส้นหน้าเจ้าสาวมา
นั่งกับโทรมากกับโทรมาล่ะ คอยทิกไปนั่งก็ได้ฝ่าวโทรมา พอคอยใส่ข้ามแบบว่าข้ามแบบว่าฟังแล้วแบบรู้สึกปวดใจไปเลยนะ บ่ได้ทักไปได้ทักไปพี่เป็นไงบ้างผมไปสร้างความอะไรให้พี่ผมก็มีใบอนุญาตในการขอใช้เสียงอยู่และผมก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชน ซึ่ง ไม่ได้หมายถึงว่าผมเป็นผลประโยชน์แต่ตัวเอง คนเดียวคันแม่ฉันเปิดเพลงฟังเพลงผู้เดียวเนี่ยบ้านฉันโลด แต่เมื่อคืนคนร่วมงานครึ่งหมื่น ทั้งตำบล นะจ๊ะ ขอโทษด้วยจ้า บอสคะ EP 41อยากเห็นแอนบวกโจต้องทำยังไงบ้าง ซื้อบัตรคนละ5 ใบแล้วกัน
10 ใบไปเลย
ดังมากดังจนเขาจะต้องซื้อ10 ใบเลย
ซื้อทุกวี
พ่อลดเสียงสแตมลงหน่อยเมื่อคืนเสียงดังมากมวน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  หมวดโจร้องเพลงครูแอนนี่หลายเพลงแน่ ฟินมาก พร้อมซื้อค่ะพันอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว EP 41เด้อพี่น้องโรงละคร ศึกบัลลังก์นางพญามังกร ฉากเขาเริ่มหมดเด้อพี่น้องเขาบอกเลยยกเมืองจีนมาตั้งไว้ที่ โรงละครเลย